เพื่อนๆวันนี้เราจะเพาะเมล็ดผักสลัดเนาะแต่พอดีดินพีทมอสไม่มีค่ะเพื่อนๆหาซื้อแถวนี้แล้วก็ไม่มี หาพีทมอสไม่มีเลยต้องใช้ดินเพาะ ต้นไม้นี่แหละค่ะ ดินพวกนี้จะไม่ละเอียดเนาะเพื่อนๆต้องเอามาร่อนแบบนี้ค่ะ ร่อนร่อนเอาแบบที่ละเอียดเพราะว่าพวกสลัดเนี่ย ต้องการดินที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ ร่อนเอาแบบละเอียดละเอียดหน่อยเนาะเป็นเป็นดินปลูกต้นไม้ค่ะ ค่อนข้างจะหยาบนิดนึงเนาะดินปลูกต้นไม้ไม่ละเอียดเหมือนพวกดินพีทมอสเนาะเพื่อนๆเนาะ ถามว่าเพาะไปเลยได้ไหมเพาะไปเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละ เผื่อเขางอกไม่ดีเนาะเพื่อนๆไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้ดีไปเลย เสร็จแล้วก็เราก็เอาดินใส่ถาดหลุมเลยนะคะ เอาดินเพาะใส่ถาดหลุมเลยเพื่อนๆ ใส่ไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะเพื่อนๆ อืม นี่ ถาดหลุมนี่ก็จะมีประมาณร้อยยี่สิบนะคะร้อยยี่สิบหลุม เป็นถาดใหญ่นิดนึง โอเค จากนั้นเราก็ เพาะเลย เราจะเพาะ green oak ก่อนนะคะอันนี้ green oak green oak เห็นไหมคะ green oak แล้วก็ red oak ก่อนสองอันนี้เราจะเพาะก่อน เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่รู้จะเกิดให้ประมาณไหนเนาะเพื่อนๆ Red oak จะเป็นเมล็ดสีน้ำตาลนะคะ หย่อนลงไปเลยค่ะ สามเมล็ดสี่เมล็ดก็ได้ เผื่อ แล้วแต่ นี่ค่ะ โยน เอาโยนซ้ำ จริงๆบางคนเขาก็ใช้ ไม้ ปลายแหลมๆนะคะจิ้มกับน้ำแล้วก็หย่อนเอาจะได้ไม่ลงเยอะค่ะ แต่เรามันเสียเวลาเนาะเพื่อนๆ นี่ ต่อมาก็จะเป็นกรีนโอ๊ก สีน้ำตาลคล้ายๆกันค่ะ จริงๆเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอง ด้วยแต่ว่าหาไม่เจอเพื่อนๆไม่รู้ไปลืมไว้ที่ไหน อันนี้ทางเกษตรแจกมานะคะเมล็ดพันธุ์ เนาะเพื่อนๆเอาดินโรยหน้าทับเพื่อไม่ให้เมล็ดเขากระเด็นเวลาเรารดน้ำเนาะ นี่ทับไปเลย จากนั้นก็ปิด เกลี่ยปิดหน้าเขาเลยอย่างนี้ นี่ค่ะ เกลี่ยปิดหน้าเลย นี่ เห็นไหมคะเรียบ เรียบเลย เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำนี่เอาบัวมารดไม่ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเมล็ดเขาจะ กระจายออก ตั้งก่อนตั้งก่อน นี่ ตั้งไว้บนนี้ เราจะใช้นี่รด อันนี้เป็นน้ำสะอาดต้องเหยียบต้นพริก อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะเราใส่ตัวนี้เลยใช้ตัวนี้เลย รดอย่างนี้ค่ะ น้ำสะอาดนะคะ รดให้เขาชุ่มๆ นี่รดไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้บัวรดนี่เมล็ดกระจายออก ต้องอย่างนี้ค่ะ ถ้ามีสป๊อกก็ใช้สป๊อกเนาะแต่เราไม่มีสป๊อกเรามีแต่อันนี้แหละ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นี่เห็นไหมคะ ไม่กี่วันก็เกิดค่ะถ้าเมล็ดเขาดีเนาะแต่นี้เมล็ดปีที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเกิดประมาณไหนเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พามามาเพาะเมล็ดผักสลัดเหมือนเดิม คลิปหน้าค่อยเจอกันชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วิธีการเพาะเมล็ดเนาะบางคนก็ไม่เคยทำก็เพาะไม่เป็น บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆ